รถคนเล็ก ลูกชายคนเล็ก อืม มีเวลามาเยี่ยมบ้านนาบ้างเน้อพี่เน้อ เอเวลาก็ไวไววันนี้ยี่สิบแล้ว ยี่สิบสามสิบ เดี๋ยวสิบสี่วัน สิบสี่วันก็สองอาทิตย์ สิบสี่วัน อ้าวขายของ อาทิตย์นี้ไป สิบสี่วัน วันที่สี่เดินทาง วันที่สี่เดินทางวันที่สี่เป็นวันอะไร ที่สี่เดือนหน้า พฤศจิกาธันวาที่สี่ธันวา สี่ที่ห้าก็ได้เนาะ ที่ห้าถึงนู่นที่หกเลย เดี๋ยวลองตั้งเวลาดูก่อน ตั้งเวลาดูวันที่หก อุดรธานี อืมกี่ชั่วโมงอุดรธานี เตรียมการเดินทาง เวลาแป๊บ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  แป๊บแป๊บแป๊บ